เราต้องนั่นให้มันทอกันซะก่อนบ่
อืม
กะ กะเราผ่าเป็นกีบให้มันทอกันซะก่อนจะค่อยมาแหกมาผ่าใหม่
อืม
ผ่าตอกซั่งข้องพี่น้อง เพิ่นสิ สานของรายหน่วยตามลูกค้าเพิ่นสั่ง
อืมมาละยายนี่ก็ได้
ไปไสไปจังหั้นวะ
อืม
ตัดเฮ็ดตอกซั่งเบิดบ่เนี่ยลำเนี่ย
อืม
โอ้ ได้บ่แม่นน้อยหน่วยตัวนี่ หนึ่งสองสาม อัน ท่อนละหน่วยได้บ่ตุ
มันจะบ่ได้อีกว่ะ
มันก็ลำใหญ่เติบอยู่เนาะ
แล้วก็สำเร็จในกันเอา
อืม
ตัดมันทั่วกันเอา
อืม คันว่าเพิ่นเฮาเฮ็ด อันของรายหน่วยหั้น <coughs> สานอันก้นลายสองหั้น ตาลอตาจีมันก็ได้อยู่คันเจ้าบ่ค้านเหล้าเนาะ
โอ้มันขึ้นยากที่
ฮะ
ที่ค้างกว่า มันยาก
ตาจีมันน่ะมัน
ได้สู้อยู่บ่เท่าเนาะ
มันเฮ็ดได้อยู่มันก็แม่นอยู่แต่ว่าอัน เวลาเราผ่าไปเฮ็ดหั้นมันสานลายสองมันบ่หักเดะ
บ่ฮะ
สานลายสองเพราะว่ามันห่างเนาะ
อืม
คันสานลายขัดเถอะบ่ได้ คันก่อก้นลายขัดน่ะ หัก
อืม
อืม เพิ่งเพิ่น
กินหลายใช่บ่
อ่า
คนหนึงอะเนาะฮอดสามสิบเซนพุ่นบ่
เอ้า ข้อยเอาข้างละสิบเจ็ด
บ่
คันหน่วยใหญ่แด่น่ะ
อืม
สานลายสอง
บ่ใหญ่ปานใดดอกนะนายดอก
ก้นลายสอง ข้างละสิบเจ็ดข้างละสิบหกก็ได้ สิบสี่ก็ได้ว่าแต่อย่าไปเอาสิบห้า
อืม
ห้ามอย่างเดียวบ่ให้เอาสิบห้าคันสิสานลายหน่วยน่ะ คันสานคันเอาสิบห้านี่จั่งใดเจ้าก็เป็นลายอีหลงโลด <laughs> เอาสิบสี่ก็ได้สิบหกก็ได้สิบเจ็ดก็ได้ค่ะแต่ละข้างแล้วแต่
อืม
แต่ขออย่างเดียวอย่าไปเอาสิบห้า
อืมมันหลาย
ฮะ
เวียนวายเวียนขึ้นรถบ่
เออเปลี่ยนลายอีหลงเป็นลายอีหลงบักมังกรเกี้ยวขึ้นรถเลยเจ้าอ่ะข่อยก็สิได้มาสานลายอีหลงซุมื้อนี้ก็ย้อนว่าสิสานลายหน่วยนั่นแหละเริ่มแรกนะหัดสานของใหม่เนาะ
อืม
เขาเจ้าว่าสานลายหน่วยลายหน่วยก็นำโลดแหล้วโดยบ่ได้ถามว่าเขาเจ้าเอาเท่าใดนะก็เลยห่วยเอาแม่มสิบห้านี่ล่ะไปวะ
นับหมู่สามเศษสอง
เออหมู่สามเศษสองล่ะ
มันบ่ลงตัวอีดี
ใส่ไป เออคันข้างละสิบห้านี่มันไปนับเป็นหมู่หั่นมันสิลงสามสิบพอดีบ่แม่นวะ
อืม
เป็นหกสิบพอดีมันสิลงตัวมันสิบ่คีกต้องให้มันเศษสองไว้เนาะ
อืมด้านละสอง
หมู่สามเศษสองมันสิพอดีลงตัวคันบ่ซั้นเป็นลายอีหลงกงย่องโลดเจ้าแม่มึงคักบ่กูบัดเนี่ยว่าเฮ็ดได้น้อบาดเนี่ยว่าหน่วยแรกเด้
อืม
เฮ็ดคักแล้วบัดนี้คันสิม้างก็คร้านม้างหั้นนะเสียดายอยู่หั้นนะคันสิฟันถิ้มก็โอ้แฮ่งเสียดายคักบัด <laughs> เสียดายไม้ตอก
โอ้ย จะได้ตอบ
เอาสานไปเลยว่าซั่นสานไปมันต้องได้ไปมันต้องได้ไปลอดสี่หม้องหนึ่งเด้มันจั่งค่อยสิลงตัวคันสิข้ามสามลอดสามไปคือจั่งลายอันหน่วยนี่มันสิบ่ลงตัวหม้องหนึ่งมันต้องไปลอดสี่ซั้นเอาไปแล้วลอดสี่หั้นลอดลอดมันสิลอดถัดเส้นกันไปหั้นก็
อืม
รอบนี้ลอดเส้นนี้รอบหน้าสิไปลอดเส้นนั้นถัดไปเรื่อยๆเวียนไปเรื่อยๆนะ
มันเป็นเส้นจมเส้นฟู
เออบัดนี้ก็สานขึ้นไปสานไปสานไปเอ้ามันก็ทรงงามอยู่เดะล่ะวะสานไปเรื่อยๆสานไปจั่งใดก็ต้องให้มันเป็นของว่าซั่นสานหน่วยแรกโอ้ออกมาละงามเว้ยหน่วยแรกอะ
ลายมันเนาะ
เออลายมันน่ะ <coughs> บัดนี้มีแต่ผู้มักบัดเนี่ยมีแต่ผู้มักผู้เอ้ยให้ข้อยให้ข้อยให้ข้อยใส่ไผก็ได้ก็เลยอ้าวลองเฮ็ดอีกมันก็นะว่าก็เฮ็ดมาเรื่อยๆ
บุกได้เหียนได้เฮ็ดหลังนึงวันนั้น
เออเฮ็ดมาเรื่อยๆก็หวย
โอนหน่วยนึง ยานโบออกไปจังวันนั้น
ก็เท่าซุมื้อนี่แหละ
นี่ไปเอาเอาดอกหลังแนวว่าซั่นแกว่า
หน่วยหนึ่ง หน่วยหนึ่งเอาให้พ่อดอง
โอ้มันให้ได้เราว่าซั่นแกว่า
เออ งามจังวะ หน่วยหนึ่งข้อยเอาให้พ่อดองไปขึ้นเรือนใหม่เพิ่นว่าเพิ่นสิขึ้นเรือนใหม่ลูกเพิ่นนะ
อืม
เมืองเลยพู้นแหล้ว เจ้าเอาไปโลดเด้อดองว่าบ่ต้องเอาคืนมาให้ข้อยดอกซั้นดอกเอาไปใส่โลดซั้นดอก เลาไปขึ้นเรือนใหม่ โอ้ มีคนยืมหลายเด้อล่ะเลาว่า คนขึ้นเรือนใหม่เขาเจ้าพาไปขึ้นเรือนใหม่ตั่วบ้านเขาเจ้าเอาของตั่ว
โอ้
เออ มีของ
มีข้องมีคาถา
เออ มีของมีแหนะ มีแหมีของ บ้านเรามีแต่แหบ่มีของบ้านเราอะ ขึ้นเรือนใหม่น่ะแม่นบ่
บ้านเฮา อืม
มีแต่ตาหาบตาเนาะ
ไปหาตา
เออ แต่ว่าพายของพายแหพายมองเนาะบ้านเราเนาะ
อืม
<laughs> ก็เลยได้เฮ็ดเป็นลายอีหลงมาเท่าซุมื้อแล้วก็ตั้งชื่อเป็นลายอีหลง เพราะว่ามันหลงเดะ
โอ้ก็ยังมันหลง <laughs> สิว่าจังไดก็
เออ <laughs> ก็ญ้อนว่ามันหลงนี่ล่ะก็สิตั้งชื่อเป็นลายอีหลงก็เลยเป็นลายอีหลงมาเท่าซุมื้อนี่แหละ โอ้ อันสานไว้หน่วยหนึ่งอยู่หั้นก็แต่บ้านน้อยบ่มาเอาอะ
อืม
แต่บ้านน้อยเขาเจ้ามาเห็นเขาเจ้าโลดอยากได้ว่าซั้นเพิ่นมาตัดผ้าแล้วยายว่าเขาเจ้าอยากได้ขายเขาเจ้าแล้วว่าซั้น
อืม
สองร้อยบ่ เอ้าขายก็ขายตั่ว <laughs> มันหลายอยู่เดะของอยู่หั้นน่ะเป็นกระตักพู้นน่ะของข้อยอยู่หั้นน่ะเทิงของเทิงตาน่ะสานไว้หั้นน่ะถิ้มไว้หั้นบ่ได้เอาออกมาขายจักเทื่อสานไว้เบิ่งซื่อซื่อแต่ว่าอันกองข้าวแท้บ่เหลือกองข้าวน่ะเพราะว่ากองข้าวนี่เขาเจ้ามาเห็นเฮ็ดนี่เขาเจ้าเอาเงินจำโลด <laughs> กองข้าวอะเอาดีขนาดของเขาอะ
โอ้มันใช่ไหมเนี่ยบักแม่ว่าให้
นี่นะ
หัวหน้าเนตรเอามาให้เพิ่นติ
สองลำ
เอ้ามาถ่ายมาหยัง
อ้าวดาราเก่าในช่องเนาะ
โอ้นะ
<laughs> ดาราเก่าในช่อง
ตัวออกฟิตตัวบ่
อืมก็สมัยแต่กี้ก็มีตั้งแต่ตู้หมายนี่แหล้วเป็นดาราประจำช่องแต่กี้ถ่ายแต่ตู้หมายก่อนช่องเราสิ อั่นมีคนติดตามมาปานนี้ก็ได้กว่าสิมาเป็นช่องอยู่ซุมื้อนี้ก็ได้เนาะตู้ตู้หมายเริ่มแรกอะแต่กี้เพิ่นสานของลอยงามเด้ตู้หมายอะมันลืมเบิดแล้วว่าตู้เดี๋ยวนี้
ได้
ของลอยน่ะฮะ
อ้าวมันก็ลืมกินข้าวตัวคันลืมอ่ะ
บ่ <laughs> บ่ลืมว่ะ <laughs> เอาจักแล้วผู้เฒ่าเพิ่นว่าของกินบ่กินมันเน่าของเก่าบ่เล่ามันลืมเด้คันเฮ็ดได้แล้วก็ไปเอามาจ้าวตั่วให้
บ่
โอ้ยบ่แล้วมือ
ที่ขานเฮ็ดกูนะ
บ่ได้ซ้ำบ่
มือมันยังเฮ็ดบ่ได้
มือยังเฮ็ดบ่ได้อืม
ให้มันดีละเอียดก่อนแม่
เออมันดีกว่านี้ก่อนบ่เอาไปสานซุมข้อยเด้อไปเล่นอยู่บ้านข้อยพู้นน่ะยามนี้บ้านข้อยมีหม้องอยู่อยู่เพราะว่ามันแดดมันห่มแล้วไปเล่นอยู่หม้องเงาบ้านหั้นแหละ เงาบ้านบังอยู่หั่นล่ะไปเล่นอยู่หั่น สานเล่นซุมกันข้อยก็สานกองข้าวเนี่ย สานกองข้าวให้เขาเจ้าเขาเจ้าสิเอาหลายกองอยู่หั่น โอ้ยบ่มีไม้ดอกว่ะ สานให้เขาเจ้าจักสองสามกองนี่ล่ะ มื้อวานนี้แม่ใหญ่จอกบ่เพิ่นมาแต่บ้านผือกับแม่ใหญ่เจ๊ก เพิ่นว่าเพิ่นมาเห็นสานอยู่หั่นอันนี้หยิบให้ข้อยเด้อว่าซั้นก็เลยหยิบไว้ให้เพิ่นเพิ่นมาวันพระ เพิ่นเลยเอาไปละมื้อวาน
ไปแล้ววะ
เออกล่องน้อยๆเท่าแข้งใหญ่กว่าแข้งจักหน่อย เจ้าสิเอาจักบาทซั้นเพิ่นถามข้อย โอ้ ข้อยบ่จัก สิเอาเท่าใดดอกยายจอกเอาแต่เจ้าสิให้ข้อยว่าซั้นข้อยว่า
อืม
เพิ่นเลยว่าเอ้าสองร้อยว่าซั้น ข้อยเลยว่าโอ้บ่เอาปานนั้นล่ะจักร้อยหนึ่งซะซั้นข้อยว่า
อืม
ข้อยบ่แม่นต่อขึ้นนี่ต่อลงนี่ <laughs> เพิ่นถามเอาให้สองร้อยแต่ว่าเจ้าของว่าโอ้บ่เอาปานนั้นล่ะว่าซั้น เอาจักร้อยหนึ่งซะว่าซั้นว่า
ต่อลง ตัวแล้วต่อลงทับบ่
ต่อ ต่อลงเจ้าของ เพิ่นเอาให้หลายแต่ว่าบ่อยากเอานำเพิ่นหลายนะ
เลยเอาเห็นใจเขา
เอ้ามายามใดเพิ่นขนแต่ของมาให้ลูกข้อยเนาะ
อืม
ขนตั้งแต่แนวมาต้อนหลานนะ ตามที่จริงรุ่นนั้นข้อยก็ขายสองร้อยหั้นล่ะ ขายสองร้อยหั้นล่ะรุ่นนั้น
บ่ทันสิเว้านะ
เออแล้วบัดนี้ว่า อั่นเอาแต่เพิ่นสิให้ว่าซั้นก็เลยว่าเอานำเพิ่นร้อยหนึ่งเพิ่นโลดบ่บ่ได้ว่าซั้นเพิ่นว่า เอาไปร้อยห้าสิบว่าซั้นเพิ่นว่านะ คันเจ้าบ่เอาให้คะนิ่งว่าซั้นเพิ่นว่านะ เออมาร้อยห้าสิบก็ร้อยห้าสิบซั้นดอก แต่ว่ารุ่นนั้นข้อยขายสองร้อยล่ะปกตินะ ข้อยสิไปฟาดกองข้าวหลานข้อยถิ้มว่าซั้นมันดำว่าซั้น <laughs> เลาว่า เลาจะไปหลานเลา อืมยายสิไปไสน้อบัดนี้ ติดรถมอเตอร์ไซค์ออกไปไสน้อเพิ่นสิไปเบิ่ง หม้องตากข้าวบ่
สิแม่นบ่
เพราะว่ารถเขาว่าสิไปเกี่ยวนาข้างกันมื้ออื่นวันที่สิบสี่
นี่บ่
เออหน้าบ้านน่ะ
เอา
หน้าทามแท้แล้วแล้ว
บ่งับเกี่ยวเลยเด้อล่ะหนู
ฮะ
บ่งับเกี่ยวเลย มาตาก
เออเขาเขาคนละอย่างกันกับข้อย แต่ว่าซุมข้าวกขคือกันหั้นยังบ่ได้เกี่ยว ยังเบิดอยู่ข้าวกขน่ะ มี ของครูแฮดของ ข้อยของตู้ใส
ได้หลายตัวละเข้าเขาน่ะบ่จนบ่มีบ่อนตาก
เออ ของ
จนได้แก่ไปเป็นผือ
ตู้แอด เขาไปขายข้าวแห้งบ่ข้าวเปียก
เอออัน
ข้าวดิบ
ซอกหาบ่อนตากบ่มีแล้วแล้วเอาข้าวดิบไปขาย
อืม
เขาว่าได้
เขาเกี่ยวขายข้าวดิบนั่นล่ะซุมเขาอันนาเขาหลายเขานั่นน่ะเขาคร้านตาก
แม่เฒ่าเราเอาไปบัดผือพุ้นนะว่าซั่นมันเลยเอาไป
ข้าวตากเอาข้าวอัน ขายข้าวดิบหั้นมันก็ถูกกว่าข้าวแห้งอยู่แต่ว่ามันหั้งอันนั้นเด้
โอ้ถือก็คือเก่า
มันหั้งน้ำหนักมันดีเด้
น้ำหนักดี
แล้วเราก็บ่ได้ตากอีก
อืม
นั่นแหล้วตอนเฮ็ดนาปังปีนั้นน่ะเฮ็ดนาปังทดลองเฮ็ดนาปังเนาะเฮ็ดใหม่ๆเนาะลองเบิ่งบัดนี้อันปีแรกเขาซื้อข้าวเหมาแม่นบ่ล่ะขายข้าวเหมาบ่บ่ถึงครึ่งขายข้าวเหมาน่ะข้อยได้เงินหมื่นสองเนาะขายข้าวเหมาข้าวดิบนะแล้วข้อยว่าเขาสิเอาเบิดนั่นล่ะแต่ว่าข้อยว่าโอ๊ยจ่งไว้เกี่ยวลองเบิ่งมันสิอันมันสิอันนั้นบ่ซี้นะมันสิได้ลื่นกันบ่ซี้นะบัดนี้ปีนั้นบ่ทันมีรถเกี่ยวจั่งซี้เด้จ้างคนไปเกี่ยวจ้างคนไปเกี่ยวแล้วก็จ้างรถไปปั่นเอามาตากตากแห้งแล้วไปขายโอ๊ยได้เงินหกพันเจ้าน่ะขนาดหลายกว่าอันซุมขายข้าวเหมาน่ะนาปังปีนั้นน่ะโอ้กูสิลาบปานนี้วะปีรุ่นมาก็
คนมันเฮิงขายกันข้าวดิบเลยนะ
เออปีรุ่นมาบัดนี้ยังบ่แล้วอีกเด้ปีรุ่นมาเอาอีกปีรุ่นมาหั่นขายไปอันข้าวเหมาไปครึ่งหนึ่งบัดเนี้ยก็ได้คือเก่าหั่นล่ะบัดนี้ซุมนี้บัดนี้มันมีรถเกี่ยวเนาะเอารถเกี่ยวเกี่ยวแล้วเอาข้าวข้าวดิบไปขายบัดเนี้ยก็คือเก่าเจ้าน่ะก็มันมันก็ได้คือกันอยู่แต่ว่ามันอันตอนขายข้าวดิบนี่ก็ได้แต่ว่ามันก็หั้งได้น้อยก็หั้งบ่น้อยกว่าอันบ่น้อยลื่นกันหลายดอกเพราะว่าขายข้าวดิบก็ได้หั้งมันได้จ้างรถเกี่ยวนี่แหล้วเราอะ
แห้ง อืม
มันมาคิดค่ารถเกี่ยวรถหยังออกแล้วโอ๊ยค่านั่นแล้วก็ก็ยังบ่ดีเท่าขายข้าวเหมาซั่นน่ะไปขายข้าวเหมาดีกว่าว่าพื้นเฮ็ดนาปัง <coughs> นาปีก็บางปีก็ขายข้าวเหมาครึ่งหนึ่งแล้วก็จ่งไว้กินครึ่งหนึ่งก็ดีอยู่เดะล่ะขายข้าวเหมาเราบ่ได้เสียค่าเกี่ยวค่าหยังแล้วก็บ่ได้ตากปีนี้โดยเฉพาะปีนี้หั้นข้าวเหมาเขาเจ้าได้ขายโลละสิบสามสิบสี่บาทหั้นโอ้ยนาสามไร่สี่ไร่เขาเจ้าได้บักห้าหมื่นหกหมื่นได้นาอันนั้นหั้นพี่น้องหั้นได้แปดหมื่นพู้นน่ะนาสี่ไร่น่ะขายข้าวเหมาน่ะได้ได้แปดหมื่นเขาไปเกี่ยวเอานะโลละสิบสี่บาทเนาะนาเลาน่ะยายอันนั้นอยู่ข้างปราสาทหั้นเลาก็ว่าเลาได้สี่หมื่นนาสองไร่น่ะขายข้าวเหมาได้สี่เออได้หกหมื่นหรือสี่หมื่นก็ขายข้าวเหมาอะพู้นน่ะเบิ่งแหม
อืม
<coughs> น้อยเดียวนะ
เดี๋ยวเขาก็เป็นหมากขนาดเนาะ
เออมันมันได้หลายปีเนี่ยข้าวเหมามันแพงเด้ข้าวเหมาเขาเจ้าซื้อสิบสี่บาทพู้นเด้ว่างั้นน่ะเดี๋ยวนี้เขาเจ้าซื้อสิบสองหวาเดี๋ยวนี้
ลดแล้ว
เออเดี๋ยวนี้เขาเจ้าซื้อสิบสองขายข้าวขายข้าวดิบก็ราคาประมาณนี้ล่ะแต่ว่าใกล้เคียงกันกับข้าวเหมาอยู่แต่ว่าหั้งมันหั้งได้เสียค่ารถเกี่ยวอีกหั้นนะ
อืม
เรายากอีกแต่ต้องได้แก่รถ <coughs> แก่ไปขายลานเนาะ
อืม อืม
ซุปีหั่นข้าวนาปีหั่นข้อยก็ขายข้าวเหมาครึ่งหนึ่งแล้วก็เอาไว้กินครึ่งหนึ่งอะก็ไคอยู่ <coughs> บ่ได้เสียค่าเกี่ยวหลาย <coughs> โอ้ย เป็นหยังคือไอวะ
เดี๋ยวจะเส้น
ได้จักเส้นนับเบิ่งดูพอบ่พอหน่วยบ่
สี่ห้า หก แปด เก้าสิบ สิบเอ็ด สิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้า สิบหกสิบเจ็ดสิบแปด เก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบ สามสิบสี่เส้น
โอ้พอได้หน่วยหนึ่ง
พอพอ
พอได้หน่วยหนึ่ง เอาคลิปนี้ก็เอาให้เบิ่งตอน <coughs> ผ่าตอก ตอกซั่งข้อง คลิปนี้เอาให้เบิ่งตอนผ่าตอกซั่งข้อง คลิปต่อไปสิเป็นตอนใดก็ติดตามเบิ่ง สวัสดีครับ